เอาบอกขอเก้าคำดิบ่
ขายหมูหมูจักบ่
เอาบอกคำเก้าหมื่นดิบ่
บ่
เอาบอกอยู่สมอยู่เย็นเลยเนาะ
เออนั่นแหละมองนั่นแล้วบาดเนี่ย พุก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 โอ้ย
ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาพามาเบิ่งพิธีการยก เสาแหกเสาขวัญนะครับ
โอ้ยกูบอกให้มึง กูบอกให้มึง
สำหรับ เสาแหกก็สิมีไส้ เอาเงินใส่เอาใบคูณใบย่อผูกใส่นะครับใส่ฝ้ายผูก
อย่าบอกไร
เพิ่นก็สิมีวิธีการเว้าคือดัง ต้นคลิปนะครับที่เพิ่น กลเว้า
บ่บ่แม่นบ่เอาตัวนั้น
ก็ เสาขวัญก็สิมีอาจมีต้นอ้อยต้นกล้วยนะครับ เพิ่นก็สิใส่ ผู้ที่อาวุโส ในบ้านนะครับไปเหยียบหัวเสาให้นะครับแล้วก็ทำการยกนะครับ ส่วนมากแล้วก็สิ เลือกยกตอนเช้าหาฤกษ์หายามโดยผู้เฒ่านะครับ ตัวนี้เป็นพิธีการทางภาคอีสานของเรานะครับ ผู้เฒ่า มาเหยียบเอิ้นมาแต่เช้าส่วนมากเพิ่นยกยามมื้อเช้ารับ รับแสงอรุณแสงเงินแสงทองนะครับในหลุมเพิ่นก็สิใส่เงินใส่ใบคูณใบย่อนะครับ ใส่ แผ่นทองนะครับ ตามความเชื่อนะครับ หลังจากการยกแล้วก็เพิ่นสิทำการคลึงเสือกโดย สิถมไว้นะครับซึ่งบ่บ่ให้ล้มนะครับถ้าล้มถือว่าผิดนะครับ ผิดผิดฤกษ์ผิดชัยนะครับซึ่งเพิ่นสิถมไว้เลยนะครับสองสองต้นนี้สำคัญนะครับต้นอื่นล้มบ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าสองต้นนี้ห้ามให้ล้มโดยเด็ดขาดนะครับถ้าล้มก็คือว่าต้องหาฤกษ์ใหม่นะครับต้องเอา นอนไว้เป็นเดือนสองเดือนนะครับจั่งสิทำการยกใหม่ได้ เพิ่นก็เลย ต้องคลึงเสือกถมไว้เพื่อความ มั่นคงนะครับเราจั่งไปยก เสาต่อไปนะครับส่วนมากเสาแหกเสาขวัญเพิ่นสิเอาไว้หัวบ่อนนอนนะครับ ทางทิศเหนือของหัวบ่อนนอนนะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับช่องอ้ายมันหมอลำทุ่งศรีอุดม
ไปเอ
กับทางเพจ
อ
อ้ายมันหมอลำทุ่งศรีอุดมนะครับยูทูบเบอร์เกือบขาดนะครับ เฮามาเบิ่งเทคนิคการยก เสาต่อนะครับเพิ่นซึ่งเพิ่น ทีมงานมาจาก แสงสุนทรไชยนะครับบ้านโนนงามทางอำเภอเดชอุดมนะครับ เพิ่นมีรถพิเศษสำหรับการยกเสานะครับ สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิ บ่ได้ใช้แรงนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ใช้แรงโน้มถ่วงนะครับ
มันหนักเจ้าว่ามันบ่แม่นเสาสั่นเลยนี่
ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กับ
ไล่มันยกกับเมีย
ช่องอ้ายมันหมอลำทุ่งศรีอุดมเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเฮาสิลง อาทิตย์หนึ่งเฮาสิลงประมาณสามคลิปนะครับ หาเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ขึ้นอยู่ทั้งหมดเลยหรอกขึ้นเลยก็ได้
ขามันบ่แข็ง
ขาบ่แข็ง